คำเตือนรายการนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงและไม่ได้คาดหวังใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะ อ่ะ ระวังล่ะเพราะคลิปนี้ทำให้คุณสนุกไปกับเรา แต่มีคำหยาบคายที่ไม่สุภาพก็ไปเรียกพ่อแม่มาดูซะ ไป
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแต๋ม หรรษานะครับ นะครับวันนี้อยู่ช่องแต๋ม หรรษาตามเคยนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับ จะมาเสกน้ำให้เป็นสีฟ้าครับ ว้าว งงไงได้ ไม่ต้องงงครับ ผมไปดูคลิปอื่นๆมานะครับ มากมายครับ เขาบอกว่าถ้ามีผงวิเศษนี้นะครับ จะทำให้น้ำเป็นสีฟ้าครับ จริงหรือไม่ ไปทดลองสิครับ รอเลย เดี๋ยวผมนะครับจะเสกให้ตรงนี้เป็นน้ำสีฟ้าครับ อ้าวยังไม่เป็นเลยเพราะไม่รู้อยู่ไหน <laughs> พี่ครับ เนี่ยครับไปครับเราไปใช้ผงวิเศษดีกว่า เพื่อนๆน้ำจะเป็นสีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้น้ำเป็นสีฟ้ามันอยู่ในน้ำมรกตเลยนะครับเพื่อนๆ เรือที่เราชอบเอาไว้ผจญภัยนะครับ
น้ำใส
เดี๋ยวเราเสกให้น้ำเป็นสีฟ้าครับ
เต็มเลย
คือ เนี่ย
อย่าใส่หมดนะ เฮ้ย
เสกเข้าไปครับ ว้าว
ฟ้าจริงฟ้าจริง
ว้าว
โอ้เฮ้ยอย่างฟ้าเฮ้ย สีที่เราชอบ
นี่เราเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ดู
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานับจับไป ตรงนู้นครับเดี๋ยวเราจะไปโรยตรงนู้นนะครับ <laughs> แล้วผมจะโรยตรงนี้ครับให้เป็นน้ำสีครามอารามนะครับ เพื่อนๆน้ำสีฟ้าของเรานะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบกระจายทั่วนะเพราะว่า เราไม่มีเรือที่จะ โรยทั้งหมดนะครับเนี่ยครับเราก็ได้ประมาณเท่านี้ครับเพราะว่าแท้ๆมันต้องเอาไม้เลยโรยนะครับ
Okay.
ให้มันกว้างกว่านี้นะครับอันนี้ครับอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอให้ถึง1,000 ไลค์ 3,000 ล้าน Subscribe 10,000 ล้าน Subscribe ก็ยังดีครับ
Okay.
ถ้าใครชอบผมทำนี้ครับเดี๋ยวผมน่าจะเอาเรือครับโรยทั้งนี้เลยครับ นี่ครับ ถึงจุดตัดเลย
มันล้างไม่ออก
ใครทำน้อง ใครทำ ฮะใครทำ
อยากถือ
เด้
มันล้างไม่ออกนะ
พามาแล้วนี่พ่อ
ล้าง ได้แต่ล้าง
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอ
ใครทำลูกกู
ไม่
หางเอาหาง ไหนดูที่โมดูนะดิ โม
เอาติดพี่แต๋มบ้างเลยเดี๋ยว
เอาไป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 เอาเริ่มก่อนเลย เอาเร็วเร็วเร็วแล้ว แล้วเริ่มก่อน